และวันนี้นะคะก้าวไปกับเมี่ยวก็จะพามาทานอาหารฝรั่งเศสค่ะ ที่นี่คือห้องอาหาร Elements นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารของโรงแรม The Okura Prestige และที่เด็ดของที่นี่ก็คือเขาได้มิชลินหนึ่งดาว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เนี่ยก็เรา request ว่าเราอยากได้โต๊ะมุม ซึ่งโต๊ะมุมเนี่ยมันก็มองเห็นวิวเมืองนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปข้างในเนี่ยอาจจะไม่เห็นเท่าโต๊ะนี้นะ พี่เก้าก็ request โต๊ะนี้พิเศษมาให้ อาหารของที่นี่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยทางพนักงานด้านหน้าเนี่ยแนะนำว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสฟิวชั่นญี่ปุ่น ตามสไตล์ของโรงแรม The Okura Prestige เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันน่าสนใจขนาดไหน เมนูอาหารของที่นี่นะคะ ถ้ามามื้อเย็นเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเป็นคอร์สนะคะ จะมีแบบ สี่ คอร์ส หก คอร์ส แล้วก็ แปด คอร์ส หรือ เก้า คอร์สนะคะ สำหรับราคานะคะ สี่ คอร์สเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทบวกๆเนอะ ถ้าเกิดว่าเป็น หก คอร์สเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทบวกๆ อันนี้คือต่อคนเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ แปด คอร์สจะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บวกๆ ถ้ามาเป็น เก้า คอร์สเนี่ยจะเป็น wine pairing ด้วย มีไวน์มาด้วยที่เขาจะ pairing กับอาหารมาเลยเนาะ ก็ถ้าใครชอบอาหารฝรั่งเศสมีไวน์ด้วยเนี่ยก็คือจะแบบเป๊ะมาก จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บวกๆต่อคนนะคะ ก็อันเนี้ยก็คือ สี่ คอร์สเนอะ ถ้าเกิดว่ามีดอกจันก็คือเป็น หก คอร์ส ก็คือที่ add เข้ามาเนาะ เราก็เลือก main course ระหว่างเป็นนกกระทา หรือว่าจะเป็นวากิว ส่วนขนมก็จะมีให้เลือกเป็นบินโชตันหรือพีช มิสุอันนี้ก็คือเป็นแบบ แปด คอร์ส แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเขียนว่า complete experience ก็คือ เก้า คอร์ส ก็คือจะมี wine pairing เข้ามา แล้วก็มี beef เข้ามา มีอูนิเพิ่มขึ้นมานิดนึง ด้วยความที่เมลเป็นคนแอบกินยากเหมือนกันเนอะ แล้วแบบ เราไม่ไม่กินของดิบ ช่วงนี้กินของดิบไม่ได้เนอะ แล้วก็เป็นคนไม่กินเนื้อด้วย แต่ว่าในเมนูอะค่ะ คือมันมีแต่ดิบ ก็คือพวกปลาดิบเนอะ เราเรามาแบบเป็นพวก ร้านอาหารญี่ปุ่นกึ่งฝรั่งเศสมันก็จะมีปลาดิบ แล้วก็เป็นแบบ main course เนี่ยมีเนื้อให้เลือกกับนกกระทานะ ซึ่งนกกระทาก็แอบรู้สึกสยิมกรีนิดนึง ก็เลยบอกเขาว่าเออเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราขอเปลี่ยนได้ไหม เราเลือกเมนูแรกเนี่ย เขาบอกว่าได้เขาเปลี่ยนให้เป็น lobster โอ้โห สมใจเลยชอบกินมาก ส่วน main course เนี่ยก็คือจาก quail เนาะนกกระทาเนาะเขาเปลี่ยนให้เป็นเป็ดค่ะทุกคน ก็เรียกได้ว่าบริการ ห้า ดาวนะคะ เราอยากได้อะไร เราแพ้อาหารอะไร เราไม่ทานอะไร ลองบอกเขาดูนะคะ เปิดใจก่อน อย่าเพิ่งตกใจกับเมนูนะคะ ด้วยความเป็นห้องอาหารฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นขนมปังเนี่ยจะแบบมาเหมือนแบบเหมือนอิตาเลียนทั่วไปไม่ได้นะเธอ เขามีมาให้เลือก อันนี้เป็นครัวซอง หรือว่าเป็น charcoal bun ที่แอบเห็นเกล็ดขนมปังน่าจะกรุบกรอบมากๆ ส่วนอันนี้บอกเลยว่าสรีราจำชื่อบ่ได้ละเด้อ น่าจะเป็นกีบลำดวนมั้ง แต่ว่าที่เมี่ยวแบบ รอเฝ้ารอทานกับขนมปังเลยนะคะ คือเนยค่ะทุกคน ปกติเนยอ่ะมันก็จะเป็นแบบเนยกับ herb เนยกับอะไรใช่ไหมแต่เนยอันนี้มีเนยธรรมดานะ แล้วเนยอันนี้คือเนยอ่ะที่มากับเป็นเนยกับสาหร่ายโนริแล้วก็มิโซะโหยสมมงห้องอาหารแบบฟิวชั่นฝรั่งเศสมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าครัวซองนี่เป็นอะไรที่แบบน่าทานมากเลยอ่ะ มันดูกรอบกรุบกรับ <gasps> ทุกคนมันน่ากินมาก ดีมาก
เดี๋ยวเราลองมาทาน ขนมกลีบลำดวนนะครับ กับเนย มิโซะกับสาหร่ายโนริกันหน่อยนะฮะว่า อาหาร ที่ควบรวมระหว่าง อาหารฝรั่งเศสกับอาหารญี่ปุ่นเนี่ย รสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยครับมันมีกลิ่นหอมของสาหร่าย แล้วก็ความมันของเนย ถือว่าไม่เลวฮะที่ผมมีทานครัวซองมาแล้วครัวซองที่นี่อร่อยมากนะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีกลิ่นหอมของเนยนะฮะเหมือนที่เมียวบอกเลยนะครับ
หลังจากขนมปังแล้วเนี่ยเขาก็เสิร์ฟ appetizer มาทั้งหมด สี่ จานน้อยๆนะคะทุกคน และ สี่ จานนี้เนี่ยเขาแนะนำว่าให้เริ่มทาน เป็นออเดอร์นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตามแบบฉบับการทานแบบฝรั่งเศสมันจะต้อง preppy นิดนึง จานนี้นะคะก็จะเป็นปลาฮามาจินะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นฟองดู แล้วเขาก็จะมี Japanese seasoning นิดนึงจะเห็นว่ามันมีงาเล็กๆเนาะ อันนี้ก็เก๋มากเลย พอมาจานที่สองอันนี้จะเป็นฮอกไกโด scallop นะคะ เหมือนคล้ายๆกระทงทองเลยเนาะ แต่ว่าเป็นฮอกไกโด scallop เนาะทำออกมาได้น่าทานมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นช็อกโกแลตชูนะคะ เหมือนคล้ายๆกับชูครีม ด้านบนเนี่ยปะมาเป็นฟัวกรานะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ย จะเป็นเอ่อไดคอนคือเหมือนกับแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ ต้นหอมญี่ปุ่นใหญ่ๆอะเนาะแล้วก็มีเนื้อกุ้งอยู่ด้านบนนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำ แล้วก็ของพี่ก้าวเนี่ยนะ ก็คือมาแบบปกติ แต่ของเมี่ยวเนี่ยเขา take note ไปแล้วว่าเมี่ยวไม่ทานดิบ เพราะฉะนั้นทุกอันของเมี่ยวเนี่ยคือเขาทำสุกมาให้นะคะ แม้กระทั่งกุ้งแม่น้ำเขาก็ burn มาให้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ใส่ใจรายละเอียดสุดๆ เมื่อกี้กินไปสองคำ คำเล็กๆ แต่แบบว่า Powerful มากเลย ตอนแรกแอบ underestimate เนอะแต่พอกินเข้าไปแล้วคืออร่อยมาก มันแบบ flavorful มากๆนะคะ เราก็ทานปลาไปแล้ว ทานหอยไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทานชู เราแอบงงนิดนึงว่า ชูช็อกโกแลตอะทานต่อจากอาหารคาวมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้เขาใส่เป็นซอสส้มมาให้แมว อืมยังไม่เหรอให้มันหมดปากเลยอะ อร่อยมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็น เขาบอกว่าเป็นไดคอนกับกุ้งแม่น้ำ มันคือกึ่งฝรั่งเศสกึ่งญี่ปุ่นที่มันลงตัวมากๆ ทั้งรสชาติ ทั้ง texture คืออร่อยมากจริงๆ แล้วมันต้องเรียงอย่างนี้จริงๆอ่ะ Amazing มากทุกคน เด็ดมากจริง สำหรับเสิร์ฟแรกนะคะ อันนี้เลยก็คือ original ของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น Aged Sashimi Bluefin Tuna ซึ่งเขาบอกว่าใช้ทูน่าถึง สาม ส่วนนะคะ โอโทโร่แล้วก็อะไรสักอย่างแล้วก็อะไรสักอย่างเลือกจำไม่ได้จริงๆ แต่ด้านบนเนี่ยจะเสิร์ฟมาพร้อมกับกุ้งหวานนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นใบวาซาบิ แล้วก็แตงโมค่ะทุกคนแตงโม ส่วนอันนี้เนี่ยเนาะด้วยความที่เมลไม่ทานดิบเนาะอันนี้ก็ของพี่ก้าวไป แต่ว่าของเมลเนี่ยที่เขาเปลี่ยนมาให้เนี่ยแอบถูกใจมากเพราะว่ามันคือ lobster ค่ะ มากับ roast avocado ซึ่งเอาตรงๆนะ เป็นส่วนประกอบที่ชอบทั้งสองอย่างเลย กินก่อนนะอืมดีอร่อยมาก
มาถึงเมนูของผมแล้วนะครับ อันนี้นะฮะเป็นเมนูจานแรกเลย อันนี้เนี่ยเป็นใต้ท้องปลาสามส่วนนะครับ ก็คือจะมีโอโทโร่ชูโทโร่อากามิและโปเกมอนนะครับอ๋อไม่ใช่ครับ top ด้วยกุ้งหวานนะครับ ก็เป็นแบบ healthy สายสุขภาพจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่าโอโทโร่ชูโทโร่กับอากามิเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ข้างล่างอ่ะเป็น watermelon salsa นะ
จริงเหรอเดี๋ยวกินดูดิอืม อืมอร่อยนะปลาเขาหวานมากนะ แล้วก็แบบไม่มีไขมันเลยเนี่ย รู้เลยอ่ะเพราะมันนุ่มมาก เอาตรงๆนะ ถ้าแบบหลับตากินเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นว่ามันเป็นปลาดิบนะเนี่ย อันนี้นะฮะ เมื่อกี้เราลืมไปนิดนึง เขามีสาหร่ายมาให้ด้วยนี่เชฟ เขาบอกว่ากินอาหารฝรั่งเศสนี่ สไตล์ญี่ปุ่นเราต้องเอาสาหร่ายเนี่ยนะเข้ามาเป็นแท่งนะ แล้วเราก็ต้องมาบี้หัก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 ใส่เข้าไป เพื่อเสริมรสชาติ เมื่อกี้แบบกินแบบไม่มีสาหร่ายเนาะ เดี๋ยวครั้งนี้เรามากินแบบมีสาหร่ายดูบ้างว่ามันเป็นไงบ้าง อืมสาหร่ายมันกรอบมาก
นี่มันเป็นสาหร่ายที่หนามากเหมือนแบบนะไม่เคยกินสาหร่ายแบบเนี้ยที่มันหนาอย่างเงี้ย อร่อย เหมือนเอาแบบสามอันมาประกบกันแล้วทอดอ่ะ ของเมี่ยวนะคะจะเป็น Dutch eel นะคะ ก็คือปลาไหลแต่ว่าไม่ใช่ปลาไหลญี่ปุ่นนะคะ เป็นปลาไหลเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาบอกว่าอร่อยกว่า เดี๋ยวเราจะลองทานดู ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นซอส watercress นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ย top up ด้วยคาเวียร์และความเด็ดของมันคือเขาเสิร์ฟมากับไอศครีมค่ะทุกคน ที่เป็น dot dot กลมๆมันเนี้ยเป็นไอศครีมนะคะ ก็เลยต้องรีบทานแล้วแหละ ส่วนของพี่ก้าวอันนี้จะเป็นฟัวกรา ซึ่งฟัวกราเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นเอ่อเหมือนแบบเป็น pastry แล้วก็ layer ที่สองเนี่ยจะเป็นหอมเป็น shallot นะคะ เป็นหอมแดง แล้วก็ฟัวกราเนี่ยจะถูก caramelize caramelize ด้วย wild honey หรือว่าเป็นน้ำผึ้งด้านบนเนี่ยจะเป็นอาร์ติโชกกรอบค่ะ ก็น่าทานทั้งสองจานเลยค่ะ แต่ว่าขอทานก่อนแล้วนะ ก่อนที่เขาจะละลายแล้ว
แล้วก็มาถึงเมนูสุดโปรดของผมแล้วนะครับ ตับห่านนำเข้าจากฝรั่งเศสของแท้นะครับ นี่เราจะต้องกินเป็นรวมมิตรนะครับ ผสมผสานทุกๆอย่างรวมเข้าด้วยกัน ว่าตับห่านฝรั่งเศสแท้มันเป็นไง อร่อยมากครับ มันมีความมันกลมกล่อมลงตัวจริงๆ
So your next course is a Japanese uh, kinki fish. This is a rock fish, which is quite fatty. It's why we like to fry the scale side, and we like to pair it with some uh, pickled carrots from Chiang Mai. Then, as a sauce, we have uh, Vadouvan. This is a melange of spices from France. It's very similar to curry.
Curry.
Yeah, French curry.
Oh, okay.
And over here we have a potato savarin made of uh, buckwheat as well. The special about this potato is that it's uh, aged potato. It's called Imka. It's a Japanese potato. So I recommend you to combine both things, but to keep a little bit of the savarin for the sauce.
Okay.
Enjoy, ครับ
วางมานี่คือหอมมากจานแบบอย่างร้อนนะทุกคน อันนี้คือ Kinki fish ฮอกไกโด kinki fish cook นะคะ อันนี้เป็นแบบสุกนะคะ เสิร์ฟมากับซอสข้างล่างเนี่ยเขาเรียก vadouvan sauce ซึ่งมันคล้ายๆกับเคอรี่นิดๆนะคะ แล้วก็ทานกับอันนี้เนี่ยซึ่งเป็นเอ่อเป็น Japanese potato นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะมันญี่ปุ่นนะทำจากมันญี่ปุ่น aged ข้างบนมีไข่ปลาเขาบอกให้ทานด้วยกันกลิ่นดีมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นแครอท แครอทจากเชียงใหม่ เป็นเหมือนแบบทานกับแครอทดองจากเชียงใหม่ด้วย
เปลือกมันกรอบมากอะราดซอสหน่อยราดซอสหน่อยกลิ่นเหมือน lobster soup เลยแต่ไม่ใช่นะไม่ออกรสเค็มๆหน่อยอร่อยมากอะมันไม่ใช่หนังปลา มันเป็นเฮ้ยมันเหมือนหนังมันคือหนังปลา ตอนแรกไม่ใช่นึกว่าไม่ใช่หนังปลา มันคล้ายๆปลากระพงแดงเลยก็ราดซอสมันจะออกรสชาติเค็มๆ เปลือกมันแบบ หนังมันแบบเป็นแบบเส้นๆเส้นๆอ่ะ เหมือนเรากินหมี่กรอบเลยอ่ะ
ก่อน main course นะคะ เขาก็เสิร์ฟดอกไม้ให้เราทาน ก่อนเข้า main course เป็นเมนู vegetarian ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่แหละ อันนี้เป็นดอก zucchini flower ปกติเนี่ยซูกินี่ก็คือเหมือนแบบคล้ายๆแตงกวายาวๆเนอะแล้วเราก็เพิ่งจะเคยเห็นว่าดอกมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ทานกับ bechamel sauce ด้านล่างนะคะ ข้างในยัดไส้ compote อะไรมาสักอย่าง หน้าตาคล้ายๆ มันดูน่ารักเกินจะกินอ่ะ อันเนี้ย น่ารักจังเลย อันนี้นะคะ เป็น main course ของเมียวเองเขาบอกว่าอันนี้เด็ดมาก มันคือเป็ดทุกคน มันคือคล้ายๆกับอกเป็ดอ่ะ เป็นสเต็กเป็ด แล้วก็เสิร์ฟกับสเต็ก confit นะคะ ส่วนของพี่ก้าวคือ เนื้อวากิว เอ ไฟว์ จากเมืองอากิตะนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับปอมกระแตงไม่ใช่กระปอมแต่อย่างใดนะคะ ราดด้วย beef sauce และ side dish ของเขา เขาบอกให้ทาวาซาบิบนเนื้อค่ะ มันไม่ค่อยสวยแล้ว เพราะว่าเมียวทำมันเยินแต่ว่าข้างบนนี้หนังมันกรอบมากนะทุกคน ขอกินแบบรวมๆทุกคำทุกอย่างรวมๆกันแบบนี้หืมที่สุดอะที่สุด อร่อยมากๆเลย จริงๆป๊าป๊าป๊ากินเอาแบบเร็วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหกป๊ากินอืมอร่อยปะ
เหมือนเป็ดทอดไร้เจ้าเลย
มันไม่เหมือนเป็ดทอดไหว้เจ้า มันอร่อยมากกว่านั้นเยอะเลย หนังมันกรอบ เนื้อมันหอม เจอเล็กกงฟรีอีก สุดยอด
มาแล้วครับ เนื้อของผมเป็นมากิต้านะครับ มันคือเครื่องมือสารพัดช่างมากิต้าโอ้ยไม่ใช่ครับ มันเป็นเนื้ออากิตะนะครับ อากิตะเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของญี่ปุ่นนะเป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เจ้าวัวตัวเนี้ยมันเลี้ยงอยู่ที่เมืองนั้น แล้วก็บนทุ่งหญ้ากว้างๆทานข้าวสายพันธุ์อากิตะพร้อมกับด้านข้างนะครับ เป็นพื้นที่น้ำจากหุบเขานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะมาอยู่บนจานนี้มันจบด้วยเบียร์ก่อนนะครับ เพื่อปรับสภาพให้เนื้อมันมีความนุ่มนะฮะละมุน แล้วก็มาสู่บนจานของผมในจานนี้ เนื้ออากิตะเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นวากิว เอ ไฟว์ เลยนะครับ ละลายในปากอะแล้วเชฟเขาบอกว่าจะทานเนื้อเนี่ย ให้ทานสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ เราต้องป้ายด้วยวาซาบิ นี่ เดี๋ยวลองทานเนื้อที่ไม่ใช่เกลือพริกไทยนะ ลองมาเป็นวาซาบิดูบ้าง จานนี้ก็เป็น main course แล้วนะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ใครที่สนใจทานเนื้อจานนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบวกเพิ่มอีก หนึ่งพันสามร้อย บาทบวกๆนะครับ
แม้ก่อนจะถึงของจริงแล้วก็ต้องมีของล้างปากตอนแรกนึกว่าอันนี้เป็น dessert ไม่ใช่นะคะทุกคน pre dessert คือเหมือนแบบจะต้องล้างปากก่อนอะจากอาหารคาวก่อนมาเป็นอาหารหวานที่แท้ true เขาก็เสิร์ฟอันนี้มาให้ ซึ่งแบบเอาจริงๆแค่นี้ก็ฟินแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมันคือเมลอน granita เหมือนแบบเป็น Japanese เมลอนญี่ปุ่นอะเออเป็น granita แล้วด้านล่างเป็นส้มซ่า ด้านบนเป็นพีชเยลลี่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ แต่ว่า หอมน่าทานมากเลยค่ะทุกคนกินกันนะคะไหนชิมสิชิมสิ เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆชื่นใจ
มันตุยแล้วก็ตัวโยเกิร์ตด้านบนเป็น verbena นะครับ
น่าทานมาก
เพิ่มความเย็นในปากเล็กน้อยด้วย yellow plum ice cream ครับ
ขนมหวานจานสุดท้ายนะคะของเมี่ยวเนี่ยเป็นพีช white peach ข้างล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนกับแบบ อุ๊ยมันแข็งมากเลยไม่รู้คืออะไรเหมือนแบบเป็นฟอง นุ่มๆแต่มันไม่นุ่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอัลมอนด์ตุยข้างบนเป็น โยเกิร์ต verbena เสิร์ฟพร้อมไอติมเย็นๆ ดูสิ ดีงามมากเลยอ่ะ ละมุนไปหมด
บินโชตันนะครับ
อันนี้คือถ่านเหรอคะ
ใช่เชฟได้รับแรงบันดาลใจมาจากถ่าน white charcoal ที่ใช้ย่างปลาไหลนะครับ นี้จะเป็น citrus ช็อกโกแลตนะครับ มีสาม layer ด้านในครับ เป็น citrus sorbet ชิตะวิสกี้นะครับ แล้วก็เคลือบด้วย white chocolate นะครับ
ซีตาช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ครับ
ทานกับมัชเมลโล่เหรอคะ
ด้านล่าง ใช่ครับ พอมีถ่านแล้วนะครับ ก็พอมีถ่านไม้แล้วก็จะมีเป็นขี้เถ้าด้านล่างด้วยนะครับ
มีขี้เถ้าด้วยเหรอคะเรากินกินได้ใช่
ใช่ครับเป็น
ไหมคะ
white chocolate ครับใช่ครับ
อ๋อ มันไว้ยังไงเนี่ยมัน black ชัด
ใช่ เป็น white หมายถึงว่า white charcoal ครับ
ๆอ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เป็นถ่านไม้สีขาวจากญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่เขาแบบเย็นๆเคลือบนะครับ จะมีเกล็ดน้ำแข็งห่อหุ้มจะเหมือนสีขาวเลย
อ๋อ โอเค
นะฮะอันนี้ก็เป็นจานสุดท้ายแล้วเป็นจานที่หก คือ charcoal นะฮะเชฟเขาให้เราทานถ่านย่างเนื้อวากิวเมื่อกี้นะครับเนี่ยพูดเล่นครับพูดเล่นฮะคือเชฟเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจนะฮะ มาจากถ่าน charcoal นะครับเขาก็เลยทำอันนี้เป็น white citrus นะครับก็เป็น ช็อกโกแลตนะครับ อร่อยมาก ทำรูปร่างหน้าตาเหมือนถ่านจริงๆแล้วก็ ด้านในจะเป็นไอศครีมเย็นๆแล้วก็น่าจะมีส้มยูสุด้วยนะเนี่ยรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ให้ทานคู่กับ มัสเมโล่นะครับอันนี้ฮะมัสเมโล่นะครับ เขาจะ burn ไฟมานิดนึงทำให้เกิดความหอม อืมดีอ่ะเขาบอก
ทั้งหมด ห้า แบบค่ะ ด้านตรงกลางจะเป็ madeleine นะคะ ขนมไข่ฝรั่งเศส แล้วก็มีมาการองสอดไส้ยูสุ เจลลี่ค่ะ ช็อกโกแลต ganache นะคะ แล้วก็ช็อก white choc เหมือนกัน แต่ว่าเคลือบด้วยราสเบอร์รี่นะคะ enjoy ค่ะ
และแล้วพวกเราก็ต้องลาจากจากห้องอาหารนี้ไปแล้วนะครับ
อิ่มมากมาก
ด้วยความอิ่มอกและก็อิ่มใจนะ และก็อิ่มท้องมากๆเลย ที่นี่ร้านอะไรเอ่ย
Elements ไม่ใช่อะไรนะกูเขาลืมชื่อ
เอ่อชื่อร้าน Element นะครับ
Elements อยู่ที่โรงแรม
The Okura นะครับ Prestige นะฮะถนนวิทยุนะครับ
The Okura Prestige
ก็เป็นโรงแรมญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าห้องอาหารที่เราทานเนี่ยเป็นห้องอาหารฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่ เป็นฝรั่งเศสฟิวชั่นญี่ปุ่นนะคะ
ใช่แล้วเขาก็ได้ Michelin Star หนึ่งดาวด้วยนะครับ
หนึ่งดาว
เพื่อนท่านไหนเนี่ยมีโอกาสที่พิเศษนะครับ หรือว่าใครรวยอยู่แล้วนะฮะ ก็มาทานที่นี่ได้บ่อยๆนะผมก็แนะนำนะครับ เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสอีกหนึ่งร้านอาหารหนึ่งในกรุงเทพนะครับ ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ อร่อยมาก ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราทั้งสองคนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปดีๆฝากเพื่อนๆกันต่อนะครับ บ๊ายบาย